อดัมฟาร์มสวัสดีจ้า เสาร์วัน จันทร์ที่ยี่สิบสี่เมษายนหกหกพี่น้อง เจ็ดโมงครึ่งโดยประมาณเนาะค่ะ ออกแล้วค่ะพี่น้อง
เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน
ออกแล้วค่ะ ออกแล
แพะอ้อกลูก
ว
แพะออกลูก เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน
ที่มันร้องเมื่อกี้น่ะเหรอ เอาพี่น้อง แพะก็ออกกวางก็ออกคือหมานแต่จ้ามือนี่ แพะออกลูกว่าสั่น ที่มันแลนห้นไปห้นมาน่ะบ่ แล้วมันไปออกอยู่ไสล่ะ
มันไปออกน้ำเมื่อมันแตกแล้ว
เนี่ย เอามาน้ำกันเด้อจ้าพี่น้อง สองสี่บ่งวดนี่แพะก็ออกกวางก็ออกแล้วจ้า แพะก็ออก <laughs> แพะก็ออกกวางก็ออกจ้านี่ไงคะ น้องอุ๋งอิง น้องอุ๋งอิง นี่จ้า พอเพิ่นมาเบิ่งว่าตัวผู้เด้อล่ะพี่น้อง ผู้หรือแม่กับอุ๋งอิงได้ตั้งชื่อไว้แล้วบักอุ๋งอิงบ่ลูกบ่บักอุ๋งอิงบักอุ๋งอิงแม่เพิ่นอยู่นั่นจ้ะ นี่ แม่เพิ่นนอนเฝ้าเลยค่ะพี่น้อง หวงบ่หวงกะ บ่ห่างเลยค่ะ นี่ลูกค่ะบักอุ๋งอิงน้อย บักอุ๋งอิงน้อยลูกแม่หนูชื่อบักอุ๋งอิงนะลูกนะอุ๋งอิงอุ๋งอิง นี่แม่เพิ่นเนาะค่ะ หวงบ่หวงก็บ่ไปใส่เลยล่ะจ้า น่าจะคลอดแต่เมื่อวานแล้วจ้า คาดว่า เที่ยวเห็นเพิ่นยางวนๆเนาะค่ะเนาะยางวนๆแล้วก็เลียเต่าเจ้าของพยายามเลียเต่า โอ้โหภาพนี้ถ่ายภาพนิ่งได้นะคะเนี่ย แจ่มว้าวเลย แจ่มว้าวเลย ออกแล้ว ออกแล้วค่ะ ออกแล้ว น่าจะออกแต่เมื่อวานแล้วนะคะ นี่ใครเอ่ย นี่ใครเอ่ย มีคนบอกว่า กวางของอดัมฟาร์มมีแต่ตัวอ้วนๆนะคะ มีแต่ตัวอ้วนๆกินดีอยู่ดีนะลูกเนาะ กินดีอยู่ดีใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะแม่ถาม หนูกินดีอยู่ดี ตัวใหญ่อย่างเงี้ยเป็นลูกผสมกวางม้าจ้า จ้าลูกผสมกวางม้าแม่ของมหารวยนี่ก็ลูกผสมกวางม้าจ้ะ ค่ะ กวางของอดัมฟาร์มเป็น กวางรูซ่าลูกผสมกวางม้านะคะ อืม แม่เขาจะไม่หวงเหรอ ตัวผู้ตัวเมียคะพิสูจน์
บักเถอะ
ไหนเบิ้งจังใดเป็นหวักเถิกค่ะพี่น้องคะ
มัน
ใส่หำ
ก็ดอยนี่
ใส่
นี่ ตัวแม่นก็จะไม่กิมอยู่นี่
บ่
นี่เด้
นี่บ่ เออใส่ใส่ใส่เบิ้งเนี่ยใส่ใส่ใส่ให้จับน้ำเนี่ย
หรือมันจะดิ้นจะดิ้น จะถีบ
เอ้
เปียกเนี่ยนี่นั่นน่ะ
น่ารักที่สุด
เป็นตลอดบ่นี่
หลอดตัวเนาะ อันเด เอามาใส่แม่
เอาอย่างใส่
นั่นเดฟางแห้งอยู่หมองนั่นนั่น เอามาให้เล่าหอบมา หอบเรามานอนมุมเก่าเอามาฟางให้เราเรามานอนมุมเก่า บ่หลอดแต่จังใดเนาะแม่เขาห่วงกระดอกกระเดีย
แม่นบ่
น่ารักจังเลยลูก
เดี๋ยวแม่มันบ่นี่ น้องอุ้งอิงบ่นี่
น้องอุ๋งอิงบักอุ๋งอิงน้อย
อุอ่าง
บักอุ๋ง
อุอ่างบ่
อุ๋งอิงน้อยนะลูกเนาะ
แม่ก็สิออกเพราะแม่นี่มันน้ำแตกแล้วนี่
เอามันเข่าคอกไหมเท่า เจ้าสิให้มันแลนลาดตะเวนเจ้าสิมันสิไปออกอยู่ไสล่ะ เอามันเข่าคอกไหมเอามันเข่าคอกเลย ขอโทษด้วยจ้าพี่น้องที่เสียงดัง ปล่อยแบ่แล้วแบ่มันห้องเนาะค่ะมันก็ตามคำแตกคือกันจ้าแบ่ก็ได้ แบ่ก็จะออกลูกแล้ว ยินดีด้วยนะคะคุณแม่มือใหม่ คุณแม่มือใหม่ นะเรานำลูกเราจ้าพี่น้องเขาก็นำเราไปเชียวนึง แซ่บบ่อีล่ะ แซ่บปะ แซ่บ พี่น้อง ปักหลักอยู่นี่บ่คะ เพิ่นก็น้ำนั่นน้ำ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 ดมเอาลูกเพิ่นนี่ค่ะนี่ หูหูหู หูแหวง ข้างซ้ายเนาะค่ะ นำเอาลูกเล่านั่นนะคะบ่ห่างเลยค่ะ น้องอุกอิงบักหลาซื้ออุกอิงเด้อลูกเด้อ แม่แล้วบอกมาเป็นตัวแม่แม่ตั้งซื้อไว้แล้ว เอาโหลดอุงอิงกับอุงอิงคือเก่านั่นล่ะ บักอุงอิงน้อย <laughs> ตาหักบอค่ะพี่น้อง พารวยได้น้องแล้วพารวยเอ้ยใส่ละ ใส่ละพารวยค่ะพี่น้องบัดที่นี่ อย่าด้วยจ้า หาพารวยบ่เห็นพารวย พารวยนั่นเดี๋ยวจ้า พารวยนั่งอยู่นั่น พารวย พารวยเอ้ย บักลาได้น้องละเด้ ได้น้องละเด้แม่แลนเล่นละเด้ นะ ตรงใส่ออกตามหมู่บ้านจ้าพี่น้อง หมู่บ้านนี่ภาคบ่ายเขาผันกลับเข้าไปใน บ้านในเมืองเนาะจ้า เขาจะอยู่ทงตะภาคเศร้าอ่ะส่วนมากอยู่ที่อดัมฟาร์มตะตอนเศร้า <coughs> ก็ยังที่เคสคลิปให้เบิ่งเนาะค่ะเพิ่นยางวนตะมือวานแล้วจ้า ออกลูกแน่นอน เหมือนเช้านี้เรามาดูก็ออกลูกจริงๆจ้ะ ยินดีด้วยนะสมาชิกตัวที่สิบสาม ของอดัมฟาร์ม น้องอุงอิง อุงอิงนาหนองแวงนะคะไม่ใช่อุงอิงเพชรบ้านแพงนะคะ อุงอิงนาหนองแวงเอ๊ะตาหักค่ะพี่น้อง ย่างก็เป็นละ เซ่สายเซ่ขวาไป นะพอเพิ่นดมดาก พอเพิ่นดมดากแล้ว อุงอิงนาหนองแวง แม่เพิ่นสิเป็น หู หูเคินว่าหยังหูแวงเนาะค่ะ เอ่อขึ้นไปทั้งตรงตรงนะจ๊ะมันมีหูแวงสองตรง อาศัยหลักการจำมาด้วยค่ะพี่น้อง นี่ น่ารัก น่ารักมากเลย น้องอุงอิงอุงอิงอุงอิง เอ้ยแม่เพิ่นห่วงค่ะพี่น้อง แม่เพิ่นหวงคักจ้าขอโทษค่ะแม่เพิ่นหวงคัก อืม หวงคักหวงคัก <laughs> ดีใจจังเลยค่ะพี่น้องค่ะ มาร่วมแสดงความ ยินดีดีใจน้องกันได้จ้าพารวยได้น้องแล้ว พารวยได้น้องแล้วชื่อน้องอุงอิง ค่ะ มันพารวย มันพารวยนี่น้องเพื่อนออกใหม่นะคะ ไม่ใครคะอยากดูกล้องเหรอคะ เอ๊ะ แม่ขอถ่ายชัดๆหน่อยน้องใหม่นะ เออขอบใจนะ อ่ะ เอ้า จะไปไหนทีนี้ เอ้า <laughs> ถ่ายให้เบิ่งชัดๆนะคะพี่น้อง นี่ละจ้ะ กวางออกลูกใหม่ แม่น้องอุ๋งอิง พารวยได้น้องแล้วนะลูก ได้น้องแล้ว นี่ค่ะ น่ารักไหมคะ น้องอุ๋งอิง น้องอุ๋งอิง บอกลาคือเก่งเนี่ยลูก เก่ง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 คุณแม่เลี้ยงลูกเด้อลูกเด้อให้ลูกดูดนมเด้อจุดจุดเด้อ ให้ลูกดูดนมจุดจุดเลยเด้อลูกเด้อ เอาอย่าไปดูดพิษโตแม่ละดูดนมแม่จากของตัวลูก จุดจุดเลย นานเพิ่นนางลงเล่นแล้วค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะคะขอบคุณสำหรับทุกคอมเมนต์ขอบคุณที่รับชมและติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดคลิปต่อๆไปเนาะค่ะพี่น้อง ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ